สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาทำลาบหมูกันนะคะ นี่ก็คือสมาชิกในกลุ่มค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายชัยมงคลขุนนาครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชมพูนุชกันดกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสาวิตรีพรหมวงศ์สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกนกวรรณ พัวชินพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรัญญา อิ่มจันทร์ค่ะ
นี่ก็คือส่วนผสมของลาบหมูนะคะ นี่จะเป็นเนื้อหมู ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำปลา ชูรส ก็ต้นหอม ตะไคร้ กระเทียมเจียว แล้วก็มะนาวนะคะ เราก็จะมาทำกันเลยนะคะ
หอมเจียวให้ไป
เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ เอาเนื้อหมูใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงค่ะ เริ่มด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็ชูรสค่ะ พริกป่นนะคะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ แล้วก็คนค่ะ เราก็จะตามด้วยหอมนะคะ ตะไคร้ค่ะ แล้วก็หอมเจียวกับกระเทียมเจียวนะคะ ตามด้วยมะนาวค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการทำลาบหมูค่ะ ขอบคุณค่ะ